คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่การลองเสื้อผ้าหน้าผมและถ่ายรูปสำหรับละครเรื่องใหม่ล่าสุดแหม่มแก้มแดงโดยละครเรื่องนี้มีพระนางคือชาคริตแย้มนามกับแมทภีรนีย์ซึ่งเจ้มั่นใจว่าทั้งคู่น่าจะเข้าขากันได้เป็นอย่างดีโดยสังเกตจากการถ่ายรูปคู่กัน แอะ แอะ เออเออ ในที่สุดเจ๊ก็คงจะไม่รู้หรอกว่าพระนางจะเข้าขากันได้ดีหรือเปล่า เพราะชาคริตเนี่ยเอาแต่ถ่ายรูปคู่วุ้นเส้นอย่างเดียวแหละ แอะโทษนะครับพี่ วันนี้เรามาลองถ่ายรูปเสื้อผ้าหน้าผมละครนะคะไม่ได้มาฮันนีมูน
หวานละมุนละไมอยู่ในทุกตอนหวานทุกความรู้สึก ไม่มีวันจางหายไป
คุณผู้ชมคะหลังจากที่เห็นว่าพระเอก แอะ จับคู่ผิดตัวไปซะแล้ว นางเอกของเราจึงเคว้งคว้างจนต้องมายืนถ่ายรูปคนเดียว
ดูเธอออกจะเซ็กซี่ยาม
โอ๊ยตายตายไม่ไม่ใช่ค่ะ นี่มันผู้กำกับไม่ใช่นางเอก
เล่นเอง อ๋อนั่นเราก็ ถ้าแบงค์ไม่มาเดี๋ยวเล่นเอง
คุณพระช่วยแอะใครก็ได้ค่ะช่วยกดโทรศัพท์ไปตามนางเอกตัวจริงมาด่วนเลยค่ะ
นางเอกไปไหนทำไมไม่มา
ถ้าแบงค์ไม่มาเดี๋ยวเล่นเอง
คุณผู้ชมคะ ด้วยความหวาดหวั่นใจว่าผู้กำกับนั้น แอะจะมาแย่งตำแหน่งนางเอกซะเองทีมงานจึงต้องรีบส่งนางร้ายอย่างเมเฟื่องอารมณ์มาขัดตาทับไปพลางๆ
โพสธรรมดาใช่ไหม
แอะ
ยังไม่ชินเลย กับซอฟไง
เออเออ อันนี้ซอฟสุดแล้วใช่ไหมคะเม แอะไม่ทราบว่า ถ้าแบบไม่ soft เนี่ย มันจะต้องถึงขนาดสะพานโค้งกันเลยไหมคะเม
ฉันสวยเลิศเชิดรู้ ทั้งหน้าเอ็นดูหน้าผลักดัน
คุณผู้ชมคะหลังจากได้เห็นเมย์เฟื่องอารมณ์โพสท่าในลีลานางร้ายแล้วแมทภีรนีย์ก็จะมาโชว์ให้เห็นการโพสท่าในลีลานางเอกกันบ้าง
เราเป็นสาวเท่เก๋เราจะให้มันลันลามันไม่ใช่ มันไม่ตรงกับ character
แอะ แอะ แอะแอะแต่ละท่า แอะแมทคะ อันนี้นางเอกสุดแล้วใช่ไหมคะนะอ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 ัง
ชักกระดุกชักกระดิกอยู่อย่างนั้นชักกระดุกชักกระดิกอยู่ไม่สุขลุกลิกลุกลิกที่สุดเลย